มึงได้เพื่อน ถ้ามึงวิ่งออกไปปาดมันอะโอ้
นี่รู้ดี
ซีทีตัว
เจ็ดร้อยสิบยิงไม่ได้เป็นเกย์ฮัลโหล
อ่ะ
แปดแชมเบอร์ยิงไม่ได้เป็นไก่
Revealing area.
Last player standing.
เกคนที่สอง
เฮ้ยฮะอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง
หลังไหน
ตรงเสาอะ
มันออกมาแล้วพี่
แฟงมาแฟงมามาเอาหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่หน่อย
แฟงยังไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วอ๋อมีตัว
Last player standing.
มีก็น่ารักติดเรา
เป็นเจ้าทำได้ทำไม่ได้เป็นไก่
อังเกิล
โอ๊ยโอ๊ย
ยาดีกว่า
เฮ้ยขอบคุณครับ
แอม
ไหนบอกว่า
ได้เดี๋ยวไปเกินอะ
เออเออเออ
อีดอก
เอาโนเวม
เฮ้ย
โนเวม
อะไรวะ
กินยา
Speak up and ask questions. Assumptions will only get us in trouble.
แกะไม่ ออกทีไม่สุดท้ายเนี่ยหนู
ฮัลโหลเดี๋ยวแกะให้ไหมจ๊ะที่จะไปวิ
อ๋อปะ
No more
เฮ้ยมีมีอันตินะ เล่นช้าได้นะอย่าเพิ่งตายกัน
ครับ
ถือว่าเป็นคำขอ
หลังมาหลังมาคนนึงหลังมาคนนึง
โอ้กูไม่ได้เล่นอีกแล้วสินะ
น้องมาเป็นผัวพี่สิ
เออ
มาดิ
ตาเล็กตาเล็กตาน้อยอย่างเงี้ยพี่ร้อยน้องมาร้อยหกสิบ
หนูไม่ชิมอย่าให้หนูเป็นผัวใครเลย
เออเออ
ตรงหลังอันนั้นนะใครไม่รู้
มีนะ
เจ็ดมั้งหลังอันนั้นอะ
อุ้ยอู้หืมหลบระเบิดอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยกลับตัวก็ไม่ได้อ่ะ
พี่ว่าไปเองกันดีกว่า
เฮ้ยมันมานะไอ้ท่านเจ้ามันมา
เย้
Player standing.
สี่สิบ
Spike down B.
อุ้ยมีโลก
มีอีกแชมเบอร์
เฮ้ยพร้อมกันเลยนะ
เราสมองไปอ่ะชี้นกชี้ไม้อ่ะตายไหว
ย่าย่าย่า
กูไป
กูคือที่หนึ่งใครจะมาเทียบเคียงกูไม่ได้
เสียงเลยดิสินแม่งโคตรตลกไอ้เหี้ยเหมือนไอ้นั่นพี่ผลิต
สแกนแป๊บสแกนแป๊บ
โอเคเราโดนเราโดนตะคู่เราโดนแต่เราโดนเลยอ่ะมึงดูผลของการที่กูมัวแต่ขำอ่ะมึงดูสกอร์
แม่งเข้าใส่
เมนแน่เลย เมนแน่แน่เมนแน่แน่
ซีเคซีเอ้ยเมนเมนจริงเมนจริง
Get out of my
จริงเหรอ
จริง
จริง
เหมือนเสียงหลุดอะเมื่อกี้
จริง
ไหนอ่ะ
เหรอวะ
จริง
อุ้ยมันดันทุกคนฮัลโหล
ไม่กลัว
ฮัลโหล
โอดินเบโอดินเบ
ไอ้เจ้า
วัน
ไอ้เจ้ามันมาฝั่งนู้นเออ
ทุกคนรู้ไหม
นั่นกูพูด
โอ้ยนี่นี่ชิบหายแล้วลาก่อน
มันมาข้างหลัง
ใช่
นี่นี่ลาก่อนลาก่อนจริง
พี่สองไม่ได้หลบอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยของโลกไป
Player standing.
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Spike down. Attacker spawn.
แล้วเมื่อกี้มันซื้อเหรอ
แอบซื้อได้ยังไงเนาะ
เหี้ยอะไรคนเดียว
ซื้อได้ยังไงเนาะ
ตายเลยร้อยห้าสิบ
อันนี้ไงมันด่านวัดอะ
ว้าวว้าว
โอ้ยแล้วบอกอะไรไม่เจอกูจริงกูขำจนกูไม่ได้ยิงเพิ่มหรือเหี้ยอะไรเลยอะจริงๆไอ้เจ้า
โหปืนมีคนปืนตกซะด้วยไปเก็บได้เลยชิวๆไม่ตาย
ตาย
ตรงตรงช็อปปะ
ชอบเสียงขำพี่ในวันนี้ไม่ใช่
เออ
ไม่เจอกัน
เฮ้ย
พี่ไปขุดก่อนพี่ไปขุด
มึงก็พูดสิมึงจะเฮ้ยทำไม
เฮ้ย
คือมันมีอะไร
เหมือนมันหลอกดี
มีอะไรตรงนั้น โอ้
นี่รู้ดี
Attackers win.